โอ้ยเห็ดผึ้งขมจ้า
ฮะ เขากำลังกดถ่าย <laughs> เฮ็ดบ่
อะไร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับเฮาในช่องลุงปา Channel ค่ะ พี่น้องคะ <laughs> พามาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าหลังจากบ่ได้มาเก็บโดนพี่น้อง
แม่นครับ
ห่างหายกันไปโดน พี่น้องพอแล้วจ้าพอแล้ว ไปเบิ่งเลยจ้ะ
นี่พี่น้อง
นี่ เห็ดผึ้งขมขาลายจ้าหรือเห็ดผึ้งหวายจ้าพี่น้อง
กำลังกดถ่ายอยู่หั่น
เอ๊ะ กำลังออก
พอดีเลย ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ สิ6 โมงแลงแล้วล่ะ
พูนพูนดอกนึงเพื่อน
ฮะ
ดอกนึง ดอกคุณปิ้น
โอ้นี่บ่ เออ
นี่
มาพี่น้องรุ่นไปนำกันครับมื้อนี้ มันก็ออกแต่มื้อสองมื้อที่แล้วเนาะแต่ก็ บ่ได้มีเวลามาเก็บ คือว่าล่ะมันยากอยู่
<laughs> สีเหลืองงามพี่น้อง
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาก็เปิดโรงเรียนไปครับลุ้นนำกันครับ
นี่จ้าพี่น้อง นี่หยังไข่หยังไงโอ้ไข่ขี้เกียจหรือเปล่า
ใครกับใคร
<laughs>
อีกดอกหนึ่ง ฝนบ่ตกเนาะดินก็เริ่มแห้งแล้ว
ฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วจ้าพี่น้อง นี่
พออีกแล้วพี่น้อง
นี่จ้า อุ้ย
มันอาจจะบ่หลายบ่นานเนาะพอ พี่น้องเพิ่นก็เก็บไปแน่ล่ะ แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ
นี่จ้ะ งามๆเลยจ้ะ ไปหาต่อ ว้าวพี่น้องมาแล้วจ้ามาแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาด
เคลียร์ หัวหลุดเลย
นี่ เคลียร์บ่เห็นมัน
มีหลายดอกก็มองนี่ข้างหลังก็มี
บ่เห็นมันพี่น้อง
โอ้ยดอกกำลังใหญ่เนาะ
กำลังงาม
ข้างหลังก็มีอีกเด้
เฮ้ยอุ้ย ขาดพี่น้อง
มืดแล้วสิมืดเลย
จ้าพี่น้องมาเด้อนี่ ปาด
พอมองมาแล้ว <laughs>
พอมองพอมองมองมันดีๆ
กำลังจะมืดลัดแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยเดี๋ยวคือสิได้ไต่ไฟ
ไต่ไฟ
มาค่ำเด้อมื้อนี้
มาค่ำแล้วคงมีเวลา
นั่นทางนั้นก็แม่นนะ
เอานี่เพิ่น มันเป็นหวีเลยตัวนี้ อู้ยะ ป๊าด มันเป็นหวีแหม เฮ็ดจั่งใดล่ะสิเอาได้ จั่งซี้บ่ ตัดเลยบ่ นี่พี่น้อง อุ้ย ดึงบ่ขึ้น มันเป็นเหง้า อันนี้ได้แล้ว อุ้ย พี่น้องเบิ่ง
นี่ หมู่เดียวกันแหละพี่น้อง มันต่อกันวะ นั่นดอกหนึ่งนอนอยู่นะ
โอ้
เอาอยู่ใต้
โอ้ มันออกเป็นหวีเนาะ
แม่น
อุ้ย ออกหลายแฮงพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้ว มา โอ้ย โอ้ เอาไว้จ้ะ
มืดแล้ว
ไต่ไฟ
สิได้ไต่ไฟเด้อบาดนี้
ไต่ไฟเด้อบาดนี้
อยู่ในอุ้มนำล่ะ
อยู่ในอุ้มพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แบบรวดเร็วเด้อบาดนี้ โอ้ย พี่น้อง งามงาม อันนี้เบิ่งมันล้ม อุ้ย นี่ นี่ดอกนึง เอ้า ขามันบักยาวหนึ่งได้นี่ นี่ นี่อีก ใช่ล่ะ
นี่
นี่ งามเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ สามดอกงาม
อ่ะ เบิ่งพี่น้องพุ้น มุดเก็บเอาอยู่ข้างในพุ้น
ม่วนคักพี่น้องเอ้ย
หายก็เห็ดเผิ้งทามคั่นนะ คักหลาย
คักหลายเด้อ ไป พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งเขาหรือเห็ดผึ้งตองแดงบ้านทางศรีสะเกษเห็ดผึ้งตองแดง อ่ะ อันนี้น้อยโพดเนาะ นี่ อีกดอกหนึ่งค่ะ ขมขาลาย พี่น้องเห็นอีกดอกหนึ่งเด้ นี่ นี่ นี่
เออ เก็บ เก็บ
นี่ลือพี่
มันซ่อน มันซ่อนโตอยู่
มันซ่อนอยู่ นี่จ้ะ ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ กำลังออกจ้า พี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า ป๊าดขายาวค่ะ นี่เห็ดผึ้งต้องแดงจ้า เห็ดผึ้งเขานั่นล่ะงามๆเลย หมดยังหมดแล้ว โอ้ยพี่น้อง
เห็ดผึ้งตอง
เห็ดผึ้งตองพี่น้องงามเลย
ซู นหัวหลุด
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง
งาม
คักคัก
โอ้ย
เอ้ย หมู่นี่
โอ้ยพี่น้องจ๋า
เห็ดผึ้งตองแดง
งามแฮงงามแฮง
เห็ดผึ้งเขา
หวานหวานเห็ดอันนี้
ถื อว่างามคักนะอยู่ป่านี่
เนาะ
ดอกใหญ่ปานนี้
ป๊าดเบิ่งขา พี่น้อง
ป๊าดเพิ่นสองดอก
นี่ นี่ดอกนี่ ลกอยู่นี่ โอ้ยงามๆเลยจ้ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งจ้ะ
คือว่าแหละเก็บเห็ดนี่ได้มาเก็บแบบจริงๆจังๆเนาะ
นี่พี่น้องเบิ่ง
ครั้งแรก
โอ้ย นี่งามเลยจ้ะ พี่น้องนี่
ต่อหม้องเดียวกันเลยพี่น้อง
ต่อจากเมื่อกี้นี่จ้ะ
ยับมาออกมาข้างๆกัน
พี่น้อง ทางในมีอีกอยู่จ้ะ
มา
แม่นดอก ใหญ่มันทางคุณ พูนแนมไปเห็นเลย
ไป เข้าไปเบิ่งข้างในกันจ้ะ
นี่จ้ะพี่น้องอีกสองดอกจ้า งามๆเลย ชีวิตก็บ่ถือแม่
อยู่ในป่าเลยหกดีเป็นตาหน่าย
อืดตืออยู่ นี่อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งขาพี่น้อง ปาด นี่
ถูกหอยทากกัด
หอยทาก ยังมีหอยทากอยู่เลยนั่น มันอยาก
นี่พี่น้อง อีกเรียบดอกใหญ่อยู่ใต้ไม้อะ
พี่น้องบ้านเหมิดปาดจ้าพี่น้อง บ้านเหมิดจ้า โอเคโอเค ปาด โอ้โหเบิ่งขายาวแฮง
งามคักนี่พี่น้อง
พี่น้องนี่เด้อ
อยู่ใต้ไม้
อยู่ใต้ไม้ปาดพี่น้อง ปาด
ขางามด้วยสวย
หาอีกพี่น้องหาอีก พี่น้องนี่จ้า นี่ดอกนี้มันเลย พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่เบิ่งถือหยังกินบุ
ถือแขนแล้ว
พี่น้องอุ้ย อันนี้แบบแข็งๆเลยจ้างามๆ พูนๆ ทางคุณอีก อึ๊บ หม่องเก็บก็ฮกเด้อพี่น้อง ฮกฮก
ข้างในอีกดอกหนึ่ง
โอ้ ใกล้ๆ พุ้นจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บไป โอ้ พี่น้อง สุดเอื้อมเลยจ้า นี่ โอ้ย นี่จ้ะ อีกดอกนึง งามๆ โอ้ย พี่น้องจ้า นี่ มันมือแฮง เก็บม่วนแฮง
ปิดท้ายด้วยเห็ดผึ้งตองแดง
มีดอกน้อยอยู่ ว้าว พี่น้อง มันๆ นี่ เสื่องอยู่นี่
พี่น้อง
เห็นบ่จ้ะพี่น้อง
เก็บอยู่แต่แถวเก่าๆ อันย่างหลบไปหลบมาอยู่จังเห็นนะ
พี่น้องจ้า นี่พี่น้อง นี่จ้ะ สามดอกงามๆ พี่น้อง
งามงาม งามงามเลย
ม่วนๆ เลยจ้ะ นี่ งาม ไป พี่น้อง
กำลังงาม เก็บไปแล้วสองดอกพี่น้อง
นี่จ้ะ อีก
พุ่นดอกหนึ่ง มันอยู่ใกล้กันหลาย จักสิถ่ายลากไปจังได๋ ถ่ายที่สองดอก พี่น้อง
ว้าว
อุ้มนี่พ้อหลายดอกเลยพี่น้อง แต่ว่ามันหกเนาะ แต่ว่าสองดอกเนี่ยมันงามดีนี่ เลยถ่าย
ไป พี่น้องจ้า เอ้า ต้องดึงเอาเนาะ เพราะว่าอันนั้น ฮากมันยาว พี่น้อง ตันๆ จ้า ตันๆ นี่
พี่ดอกหนึ่ง เพิ่นได้หลายดอกแล้วบ่
เก็บ เก็บ
พี่น้อง
นั่นที่เราพาไปเก็บหลายหลงเลยนี่ หลงหม่อง โอ้ พี่น้องจ้า นี่ทางพี่ พี่น้อง มาเด้อ
พุ่น พุ่น เพิ่นเก็บเธอทางพุ่น มันเข้าบ่ได้ มันหก ไป
พี่น้องจ้า
ออกไปก่อน มาพี่น้อง มันหนัง มันเกิดห่างกันพี่น้อง แต่งามอยู่
พี่น้อง นี่จ้ะ สองดอก
ย่างข้ามไปแล้วเด้อว่าหั่นนี่
นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย อ้วนๆ มีอีกบ่
บ่
<laughs> พี่น้องจ้า บักใหญ่เลยจ้า อยู่ในอุ้มนี่ ปาดดีเนาะ นี่ อ้วนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ พี่น้อง หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง โอ้ย เก็บม่วนแฮง เก็บบ่บรรยาบรรยัง
พุ่น พุ่นดอกหนึ่งอยู่ เป็น 10 พี่น้อง
แหม่ งามๆ เลยจ้ะ นี่พี่น้อง อุ้มข้างกันจ้า หมู่ข้างๆ กันกับเมื่อกี้นี่ ป๊าด พี่น้อง มันออกคักอีหลีว่ะ ม่วนแฮง
ออนซอนเนาะ
ออนซอนแฮง
นี่ว่ามือมันเขาว่ามันคมน่ะ เขา
สงสัยมือเพิ่นคม เพิ่นบ่เห็น แม่น โอ้ย เละแล้วเพิ่นเอาบ่ได้
เออ แต่ดอกมันได้ก็พอ ที่เหลือก็เป็นเชื้อไป
งาม พี่น้องจ้า สองดอกอ้วนๆ เลยจ้า นี่
โอ้ อย่างสวยงาม
อย่างสวยงาม สับหัว <laughs> นี่จ้าพี่น้อง มา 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 โอ้ย
เป็นเงา เฮ้ย
เฮ้ย
งามๆ เลย งาม มันงาม
มันเน่าแล้วก็มีพี่น้อง มันสิฟอ นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามสี่ดอก แบบว่า นี่พี่น้อง งาม งามเลย สองดอกจ้ะพี่น้อง งาม
เนี่ย
นี่พี่น้อง ขึ้น เห็ดผึ้งตองแดง นี่ งามๆ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยพี่น้อง นี่ พี่น้อง มาแล้วจ้า ดีใจหลาย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งตองตีนตันพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยจ้า
ดอกใหญ่คักเนาะ
เออ ดอกใหญ่เลย เห็ดผึ้งเขาใหญ่
เออ เล่มเทม
เอ้ย นี่ งามๆ น้องพี่น้องแถวนี้ มีแต่เห็ดผึ้งหวานเลยจ้า นี่พี่น้อง
อีกดอกหนึ่งทางหน้าพุ้น
พี่น้อง โอ้ย มันเกิดโดนเติบแล้วเด้นี่ มันสิเฒ่าละ นี่ โอ้ย สั่น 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 โอ้ย
อ่ะ พี่น้อง เห็ดผึ้งตองตีนตันอีกแล้ว เห็ดผึ้งหวานใหญ่ อ่ะ
โอ้ย งามพี่น้อง งาม เหลาขาเลยเด้อ บ่ตัดเพราะว่าเสียดาย
มันก็ได้สองดอกหนึ่ง นกพี่น้อง นกเบิ่ง นกมันฟังไป <laughs> พอหันนก
นี่จ้าพี่น้อง อยู่กลางทางเลย
รอดจากการถูกเหยียบ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วจ้า
ดอกไง
โอ้ย อ้วนแฮง
อันซ้อนเลย นี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ
สะออนเนาะ สะออนเนาะ
สะออนครับ ของแท้ ของแท้ ดอกใหญ่
พี่น้อง ย่างมาพ้ออีกแล้ว สองดอกบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ ว้าย พี่น้อง ดึงขาบ่ขึ้น
ขาหลุด
ขาหลุด อ่ะ พี่น้องจ้า มาอีกแล้ว
พี่น้องเบิ่ง อุ้ย นั่นเลยอันนึง
เฮ้ย
นี่ดิ พี่น้อง
นั่น
ถืกหนีบ โอ้ ตัวอันนี้มันถืกหนีบแล้ว ว้า
ถามหาหมู่มันนี่เป็นจั่งใดล่ะ
เออ ถามหาดี
พี่ พี่
นี่
เอ้ย พี่น้องมึง
อ้าว
โอ้ย งามๆ ได้สี่ดอกจ้า
แซ่บเด้อ
หวาน แกงหวานจั๊วะเลย นี่พี่น้อง จ้ะ ไป นี่พี่น้อง เบิ่งมันขึ้นเป็นหวีเลย นี่จ้ะ
อย่างงาม
นี่อีกดอกนึงจ้ะ
ไหนอีก
นี่สองดอก
เฮ้ย งาม ยังงามเลย อ่ะ ออนซอนคักพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผลงานของมื้อนี้จ้ะ ตาใหญ่อยู่เด้อนี่ พี่น้อง ได้ครึ่ง เกือบครึ่งตา ส่วนหลายสิเป็นเห็ดขมขาลายจ้ะ มีเห็ดผึ้งตองตีนตันนำ เห็ดผึ้งหวาน นี่ มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ 18 พฤศจิก เอ้ย พฤษภา ปี 66 พี่น้อง ออกหลายเติบพี่น้องจ้า หมานๆ จ้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยแล้ว สิไปนอนแล้วจ้า ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย น้ำตาล สวัสดีค่ะ <laughs> ลูกก็มักเห็ดคือกันนะ นะ สวยไหมลูก สวยไหม สวยไหม เห็ดสวยไหม ฮะ <laughs>